สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกม cooking ร้านพิซซ่าอีกแล้วนะคะทุกคนก่อนอื่นก็ทอดหอมรอลูกค้าเลยจ้าไส้ของเราก็มีซอสมะเขือเทศชีสเหมือนเดิมนะคะลูกค้าคนที่หนึ่งค่ะน้ำสามแก้วค่ะชุบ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 คุณยายเอาน้ำสามแก้วแล้วก็หอมทอดหนึ่งค่ะ ชีสกุ้งชีสกุ้งพิเศษหนึ่งจ้าโอ้ยทำผิดนะคะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราแก้ไขได้ แล้วก็ซอสเขือกุ้งหนึ่งค่ะได้แล้วค่ะซอสเขือกุ้งซอสเขือกุ้งพิเศษหนึ่งค่ะ ซอสเขือหนึ่งซอสเขือกุ้งพิเศษหนึ่งค่ะน้ำอีกหนึ่งแล้วก็ของน้องชายเป็นชีสหนึ่งซอสเขือกุ้งพิเศษหนึ่งจ้าอ่าแล้วก็น้ำสองแก้วอีกคุณลุงอีกหนึ่งแก้วนะคะเป็นซอสเขืออีกหนึ่งถาดค่ะแล้วก็ได้แล้วนะคะแล้วก็ชีสอีกหนึ่งค่ะของพี่ผู้หญิงนะคะยาเป็นซอสเขือหนึ่งค่ะแล้วก็ไม่ใช่เป็นชีสกุ้งพิเศษหนึ่งน้ำหนึ่งแก้วค่ะแล้วก็ชีสกุ้งหนึ่งค่ะหอมทอดอีกหนึ่งค่ะอ่าชีสกุ้งพิเศษอีกหนึ่งค่ะของพี่ผู้ชายนะคะแล้วของคุณน้าเป็นน้ำสองแก้วนะคะชุบๆแล้วก็หอมทอดอีกหนึ่งค่ะแล้วก็ทอดหอมต่อเลยนะจ๊ะกลัวไม่ทันอ่าแล้วเราก็ชนะแล้วนะคะทุกคนเล่นต่อเล่นต่อนะคะทุกคนทีนี้เราต้องได้สี่สิบจานในเวลาเจ็ดสิบเจ็ดนาทีเอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดวินาทีนะคะทุกคนเราก็ต้องรีบหน่อยนะคะนี่ก็ทอดหอมรอเลยนะคะอ่าค่ะซอสเขือพิเศษหนึ่งค่ะชีสกุ้งพิเศษอีกหนึ่งค่ะชีสธรรมดาหนึ่งค่ะแล้วก็ชีสเอ้ยเขือกุ้งหนึ่งค่ะน้ำอีกหนึ่งหอมทอดหนึ่งน้ำอีกสองแก้วค่ะของผู้ชายแล้วก็ซอสเขือสองธรรมดานะจ๊ะอาชีพชีสเขือด้วยอีกหนึ่งแล้วซอสเขือกุ้งหนึ่งน้ำอีกหนึ่งแก้วนะคะโอ้ยน้ำขายดีมากขายไปทันแล้วแล้วก็ชีสกุ้งพิเศษหนึ่งนะของของคุณยายนะคะแล้วก็น้ำอีกหนึ่งแก้วค่ะอันนี้เป็นซอสเขือหนึ่งน้ำอีกสองแก้วนะคะแล้วก็ซอสเขือกุ้งพิเศษหนึ่งแล้วก็ชีสหนึ่งน้ำอีกสองแก้วค่ะทันไหมไม่ทันแล้วนะทุกคนนะคะไม่ทันนะคะเราทันเวลาไหมเนี่ยอีกสิบสามวินาทีนะทุกคนมาสุกไม่นานแล้วอะอ่ะอ่ะ หอมโดนหนึ่งค่ะน้ำอีกสองแก้วนะคะน้ำทำไมไม่กดน้ำล่ะคะโอ้ยไม่ทันค่ะทุกคนโอ้ยไม่ทันแล้ว โอเคค่ะไม่เป็นไร งั้นก็จบกัน ไม่ทันหรอกเราค่อยเริ่มเล่นใหม่นะคะยังไงเราก็เอาชนะได้อยู่ดีแหละค่ะเกมง่ายขนาดนี้ อ่านี่นะคะ ต้องทำให้ลูกค้าพอใจสิบแปดคนในเวลา แปดสิบกว่าวินาทีนะคะทุกคนมาอาจจะทำได้ไหม อ่านี่ค่ะซอสเขือกุ้งหนึ่ง อ่าแล้วไม่กดปิ้งโอ้ยไม่น่าทันแล้วนะทุกคน ลืมค่ะแม่ค้าลืม อ่าชีสกุ้งพิเศษหนึ่งค่ะแล้วก็น้ำอีกหนึ่งแก้วโอเคค่ะแล้วก็ ชีสเอ้ย มะเขือแดงโอ้ย ซอสเขือกุ้งนะคะทุกคนโอ้ยจำเมนูไม่ได้อีก โดนไปหมดค่ะถ้าจับเวลาขนาดนี้นะคะ ไม่ทันไม่ทัน อ่ะซอสเขือพิเศษหนึ่งค่ะ หอมทอดอีกหนึ่งทอดหอมเลยค่ะ ชีสหนึ่งชีสกุ้งพิเศษหนึ่ง แล้วก็เขือ เขือกุ้งหนึ่งชีสกุ้งหนึ่งน้ำอีกหนึ่งนะคะแล้วก็ชีสกุ้งอีกหนึ่งค่ะ น้ำสองแล้วก็เขือหนึ่ง หอมทอดหนึ่ง โอ้ยไม่ทันละค่ะทุกคน หอมอ่ะน้ำค่ะน้ำลืมน้ำมันลูกค้าอีกอ่ะน้ำค่ะแล้วก็โอ้ไม่ทันจะได้นะทุกคน ค้างไปเลยค่ะ